ตามแอมมาวันนี้จะพาไปทานเป็ดปักกิ่งค่ะ ร้านอาหารวันนี้ที่เรามาทานกันนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องเป็ดปักกิ่งค่ะนอกจากเป็ดปักกิ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีอาหารให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ มีทั้งอาหารทะเลสดๆนะคะ ให้เราเลือกทานเลยค่ะ ว่าเราอยากจะทานเมนูอะไรส่วนวันนี้นะคะ
ส่วน
แอมสั่งเป็นเป็ดปักกิ่งครึ่งตัวค่ะ ราคาเซตนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบแปด หยวนค่ะ เป็ดปักกิ่งวันนี้ที่เราทานนะคะ รสชาติถือว่าค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวค่ะ หนังของเป็ดนะคะจะมีความกรอบมันส่วนตัวแอมรู้สึกว่าหนังเป็ดนะคะ
ส่วน
จะมีความคล้ายๆกากหมูเลยค่ะ มีความมันคล้ายๆกากหมูเลย แต่พอทานคู่กับแป้งนะคะ
เลย
แล้วก็เครื่องเคียงซอสที่ให้มาถือว่ารสชาติค่อนข้างดีค่ะ ไม่ติดเลี่ยน ตอนที่แอมอยู่ที่ไทยนะคะ แอมแทบไม่ทานอาหารจีนนะคะ ยิ่งเป็ดปักกิ่งนับครั้งได้เลย แทบไม่ทานแต่พอย้ายมาที่นี่นะคะ
แต่เลย
ถือว่าได้ทานเมนูนี้บ่อยมากๆเลยค่ะ ตามงานเลี้ยงตามงานสังคมต่างๆนะคะ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตเลยค่ะ ส่วนเซตเป็ดปักกิ่งที่เราสั่งมานะคะ นอกจากเราจะได้ทานส่วนเนื้อของเป็ดแล้ว ส่วนที่เป็นกระดูกนะคะ ทางร้านก็มีบริการทำเป็นผัดพริกเกลือให้เราค่ะ ทำเป็นแบบทอดแห้งพริกไทยเกลือนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ